เมษายนนะครับ จากนั้นก็มีพิธีมหาพุทธภิเษกพุทธรูปสำคัญสี่ภาค ซึ่งก็อัญเชิญมาที่ท้องสนามหลวงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นการจัดริ้วขบวนออกจากพระบรมมหาราชวังนะครับ ตั้งแถวมานะครับ ตรงจุดที่เห็นนี้ที่ถนนสนามชัยครับ อยู่ตรงข้ามกับ ที่ทำการกระทรวงกลาโหมนะครับ และก็มีส่วนของดุริยางค์นำเคลื่อนขบวน ออกจาก ในส่วนของพระบรมมหาราชวังนะครับ ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะครับ ก็ได้ เป็นส่วนที่ผู้คนที่รับทราบข่าวก็ได้มาร่วมในพิธีกันนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานวันวิสาขบูชา สัปดาห์ส่งเสริมศาสนาวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลโลกนั้น ปีนี้นะครับสี่วัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือก็เพื่อให้พุทธบริษัทได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมเป็นพุทธบูชาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนี่เป็นหลักประการแรก ต่อจากนั้นก็มีนโยบายเพื่อจะสนับสนุนในด้านการพัฒนาคนและสังคมให้เป็นคุณภาพพร้อมด้วยคุณธรรมนะครับด้วยการนำเอาหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาที่ถูกต้องมาเผยแผ่ให้ประชาชนรับทราบอย่างกว้างขวาง ก็ถือเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมในทางพุทธศาสนาให้มากขึ้นกว่าที่เคยเป็นนะครับ ก็จะได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนไปโดยปริยายครับ เพราะว่าหลักธรรมคำสอนนั้นจะถือว่าเป็นส่วนอย่างสำคัญที่จะนำมาสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของพุทธศาสนิกชนที่ดีกันต่อไปครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของ องค์กรร่วมจัดนั้นนอกจากกระทรวงในส่วนของภาคราชการ นอกจากในส่วนของศูนย์ส่งเสริมพุทธศาสนานะครับคณะสงฆ์แล้วนะครับก็จะมีสถาบันการศึกษานะครับที่ได้มาร่วมในการจัดงานครั้งนี้นะครับก็ได้ร่วมอัญเชิญอยู่ในกระบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนี้ด้วยนะครับ วัตถุประสงค์อีกสองประการที่ นอกเหนือจากที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ครับก็คือให้ประชาชนได้มีโอกาสบำเพ็ญศาสนกิจและปฏิบัติบูชา บูชาคุณพระรัตนตรัยอย่างเช่นที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับที่ ภายในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับผู้คนที่มาร่วมในงานนะครับส่วนหนึ่งก็ได้มีการเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุนะครับส่วนหนึ่งก็ได้ถือโอกาสในการที่มาร่วมนะครับในศาลารับเสด็จแห่งนี้รวมทั้งบริเวณโดยรอบของท้องสนามหลวงครับ การที่จัดงาน สัปดาห์ส่งเสริมศาสนาวิสาขบูชาวันสำคัญสากลโลกนั้นก็เพื่อจะเผยแผ่พุทธศาสนาให้เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลกในฐานะที่ประเทศไทยของเราเป็นผู้นำพุทธศาสนาโลกนั่นเองครับ จากข่าวที่ปรากฏออกมาก่อนหน้าก็คงจะได้ทราบครับว่านอกจากการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาแล้วนะครับที่ศูนย์ประชุมสหประชาชาติถนนราชดำเนินนอกนั้นก็จะมีการจัดประชุมนะครับ ประชุมวิสาขบูชาผู้นำชาวพุทธจะมาประชุมวันวิสาขบูชาโลกณสถานที่แห่งนั้นนะครับโดยในวันที่สี่พฤษภาคมนี้สมเด็จพระบรมสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะได้เสด็จพระดำเนินทรงเปิดการประชุมก่อนเป็นรอบแรกที่หอประชุมใหญ่พุทธมณฑลก่อนนะครับ เมื่อทำพิธีเปิดที่หอประชุมใหญ่พุทธมณฑลแล้วบรรดาผู้นำชาวพุทธก็จะเข้ามาร่วมประชุมกันที่ศูนย์ประชุมสหประชาชาติตลอดทั้งสามวันนะครับวันที่สี่วันที่ห้าและวันที่หกพฤษภาคม
ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไทยสร้างแก่โลกา
ในโอกาสที่จะมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนั้นนะครับ ก็จะเป็นในโอกาสที่มีวันสำคัญในทางพุทธศาสนาแล้วก็มีการจัดงานขึ้นมาซึ่งก็มีทั้งวันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชาและวันวิสาขบูชาและเนื่องจากวันวิสาขบูชานั้นเป็นวันที่ เป็นเรื่องที่ได้ปรากฏเอาไว้นะครับบัญญัติเอาไว้เป็นที่ทราบโดยทั่วกันครับว่าเป็นวันที่รำลึกถึงวันที่อัศจรรย์ยิ่งทีเดียวนะครับเนื่องจากว่า วันประสูติวันตรัสรู้และวันดับขันธปรินิพพานในพระพุทธองค์นั้นมาตรงกับวันเดียวกัน เพราะฉะนั้นจึงถือว่าในบรรดาของวันสำคัญในทางพุทธศาสนาที่มีการประกอบกิจในเรื่องของการประพฤติปฏิบัตินะครับที่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนลักษณะเช่นนี้นั้นวันวิสาขบูชาดูจะมีรายละเอียดและมีจำนวนวันที่มีความสำคัญมีสลักสำคัญและความ กำหนดไว้ในรายละเอียดมากขึ้นกว่าในวันอื่นๆด้วยครับ
มารัง ทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธิ
ขบวนฐานมหาดเล็กนะครับก็ได้เคลื่อนมาและหยุดอยู่โดยมี ส่วนของ ผู้ที่ ประกอบในราชรถน้อยนั้นนะครับก็เป็น บุคคลที่มีหน้าที่เกี่ยวเนื่องนะครับกับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมีเทวดาประคองอยู่ณบนบุษบกที่เห็นอยู่ในขณะนี้
ขุนมา
ใช้พลลากนะครับพลชัก ซึ่งก็เป็น ส่วนของทหาร จากกองทัพบก และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มาร่วมใน ริ้วขบวน ก็เป็นข้าราชการที่ ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสังกัดของหน่วยงานที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้
แสงเส กสราพุทธประดิษฐ์
แวดล้อมด้วยเครื่องสูงครบถ้วนตามโบราณราชประเพณีครับ
จะร้องราน รุม
พูดถึงความสำคัญของ พระบรมสารีริกธาตุนั้นนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมได้ทราบถึงประวัติว่าเนื่องจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วพระมหากัสสปะกับพระสงฆ์ห้าร้อยรูป และมหาชนทั้งหลายกราบนมัสการพระบรมศพและพระยุคลบาทโดยควรแล้วพระบาททั้งสอง นะครับก็ได้ ถอยออกนะครับจากพระหัตถ์ของพระมหากัสสปะนะครับแล้วก็ได้ คืนเข้าพระหีบอย่างเก่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ตั้งอยู่เป็นปกติไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว จากที่แต่ประการใดถือเป็นมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ นะครับอีกวาระหนึ่ง ขณะนั้นเสียง โลกาปริ ทเวนาการ ของมวลเทพยดาและมนุษย์ซึ่งได้จุดส่างสะอื้นแล้วแต่คืนวันก็ได้พลันดังสนั่นอีกเสมอด้วยวันดับขันธปรินิพพานนั่นเองนะครับขณะนั้นเตโชธาตุก็บันดาล เตโชธาตุก็ได้บันดาลจิตกาธานขึ้นเองโดยอานุภาพเทพยดาเพลิงได้ถูกพายุพุ่ง โชตนาเผาพระพุทธสรีระศพนะครับได้เผาพระพุทธสรีระศพ พร้อม ผู้ผ้าห้าร้อยชิ้นนะครับก็ ในเรื่องเล่าที่กล่าวมานั้นนะครับ ในส่วนนี้ก็ได้ มีการกำหนดเอาไว้ในเรื่องราวในพุทธประวัติด้วยครับ ขณะนี้ยังคงเป็นช่วงของการบูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็รำลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนะครับเป็น
พระท่าน พลตรีสนั่นขจรประสาทรองนายกรัฐมนตรี
ลำดับกันไปจนมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ
ได้กรุณานำสวดมนต์สารพันยะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะนี้ ประธานในพิธี ทางพลตรีสนั่นขจรประสาทหลังจากที่ประธานในพิธีและนำ
เป็นอันเสร็จพิธี การเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
สวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะนะครับบูชาพระรัตนตรัยพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณแล้ว
เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก
ก็ถือว่าเป็นลำดับสุดท้ายของงานในวันนี้
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ยังมีวันสำคัญอีกวันหนึ่งในวันที่แปด
ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในค่ำคืนวันนี้ครับ
พฤษภาคมนี้ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชานั้นวันนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะได้เสด็จพระราชดำเนิน
กับเวลาหลังจากนี้ไปพระท่าน
มาทรงเป็นองค์ประธาน
รองนายกรัฐมนตรีพลตรีสนั่นขจรประสาท
ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปีสองพันห้าร้อยสอง
คงได้
ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครนะครับโดยจะเสด็จถึงในเวลาสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีในการนี้สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยก็จะทำการถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกเช่นเคยครับวันนี้การถ่ายทอดสด
เดินทางกลับหลังจากทักทายคณะกรรมการจัดงานท่านผู้มีเกียรติแล้วนะครับ ได้เดินทางกลับตามอัธยาศัย กับขออนุญาตในนามคณะกรรมการ
ในโอกาสพิธีเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาวันสำคัญสากลโลกประจำปี
จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยทุกภาคส่วน
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็สมควรกับเวลาแล้ว
ทุกคณะทุกสายทานศรัทธา
ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณพระท่าน